สวัสดีครับวันนี้เราจะเดินทางไปที่กรุงเทพมหานครนะครับโดยสายการบินของ ท่าอากาศยานร้อยเอ็ดนะครับตอนนี้เดี๋ยวขอไปเช็คอินก่อนนะครับ นี่เราจองตั๋วเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ เดี๋ยวเช็คอินก่อนนะครับเรา มีไฟบิน เที่ยงครึ่งนะครับ เดี๋ยวรอเช็คอินก่อนนะครับ เรียบร้อยครับ ที่นั่ง ยี่สิบแปด บี นะครับ ตอนนี้เราเข้ามาที่ ห้องรับรองผู้โดยสารแล้วนะครับ ก่อนที่จะทำการขึ้นเครื่องนะครับตอนนี้เครื่องที่ เดินทางออกจากกรุงเทพมหานครนะครับก็จะมาถึงท่าอากาศยาน สนามบินร้อยเอ็ดนะครับ ก็จะอยู่ที่ห้าโมงครึ่งนะครับ ตอนนี้เราก็ออกจากสนามบินแล้วนะครับกำลังจะเดินไปขึ้นเครื่องนะครับ ก็ แดดออกแล้วครับหลังจากที่แดดไม่ออกมาทั้งวันเลยนะครับวันนี้นะครับ นี่ครับ ก็กำลังเดิน ขึ้นเครื่องกันนะครับ ก็เต็มเต็มลำครับ ของเราก็จะขึ้น ด้านหลังนะครับ เดี๋ยวขึ้นเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วถึงดอนเมืองแล้วจะ ถ่ายให้รับชมบรรยากาศนะครับ ตอนนี้ ก็กำลังเข้าแถวกันนะครับโซนของเราโซนด้านหลังนะครับ โซนด้านหลัง เดี๋ยวเจอกันที่ดอนเมืองครับ ตอนนี้เรา มาถึงสนามบินดอนเมืองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กำลังเดินไป ด้านหน้านะครับ ตอนนี้กำลังเดินไปด้านหน้าครับเพื่อที่จะไป ขึ้นแท็กซี่ครับแล้วไปทำธุระของเราต่อ นะครับ ก็ เดินทาง ด้วยความทุลักทุเลนิดนึงนะครับทำไมถึงใช้คำนี้ครับ ฝนตกครับ เครื่องบินก็อยู่อย่างนี้เลยนะครับนี่ เขาเอิ้นตกหลุมอากาศพี่น้อง อากาศที่กรุงเทพครับไม่เหมือนร้อยเอ็ดครับอากาศที่นี่ค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียวนะครับ ก็ ฝนไม่ตกนะครับแต่ว่าด้านนอกก็กำลังครึ้มๆนะครับไม่ตกแต่ร้อยเอ็ดของเราตกนะครับ ร้อยเอ็ดของเราครับฝนตกนะครับตั้งแต่เมื่อคืนยันเช้าเลยนะครับยังไม่ได้หยุดเลยนะครับตอนนี้เราอยู่ ที่อาคาร หนึ่งหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับก็เดินอีกไกลนะครับอีกไกลเลยนะครับ กว่าจะเห็นแท็กซี่นะครับ ยังไม่ได้ออกจากอาคารผู้โดยสารนะครับ ตอนนี้นะครับก็มาทำธุระเช่นเคยครับ ทำธุระเดี๋ยวเราก็จะกลับวันพรุ่งนี้นะครับ ไฟบินของเราก็ สิบโมงครึ่งนะครับถึงร้อยเอ็ดก็ประมาณ ห้าโมงครึ่งนะครับ ก็แอร์ในอาคารหนาว หนาวจนขนลุกพี่น้อง ก็หลายสายการบินนะครับนี่ที่กำลังเข้ามา ทั้ง เข้ามาแล้วก็กำลังจะบินออกไปนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศครับการ ขึ้นมาทำธุระที่กรุงเทพอีกหนึ่งครั้งนะครับเลยถ่ายบรรยากาศให้ได้รับชมนะครับ ทีนี้เราก็ เดินมาเรื่อยครับ ก็ใกล้จะถึง อาคารผู้โดยสารขาออกแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะหาแท็กซี่กันแล้วก็จะไปทำธุระนะครับที่แถวตัวเมืองนะครับ นี่ ห้องอาคารผู้โดยสารค่อนข้างจะเย็นนะครับเย็นแล้วก็หนาวทีเดียวเลยนะครับตอนนี้ผมก็หนาวเอามากๆเลยนะครับ โอ้ย สะดุด สารขาเข้ารับกระเป๋า
End of the walk. Please watch your step.
เดี๋ยวลงลิฟต์กันครับ ทีนี้เราเดินมาข้างล่างแล้วนะครับ ไปหาแท็กซี่กันนะครับเราจะไป ทำธุระในเมืองนะครับ นี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ด้วยในกันนะครับคลิปนี้ก็จะ พามาดูบรรยากาศงาน ทำงานนะครับที่กทมนะครับแต่ก็ไม่ถ่ายให้รับชมว่าไปที่ไหนอย่างไรนะครับ ก็เป็นบรรยากาศครับตั้งแต่ช่วง ห้าโมงเช้านะครับขึ้นเครื่องเที่ยงครึ่งนะครับมาถึง สนามบินดอนเมืองนี้ก็จะอยู่ ที่เวลาบ่ายบ่ายโมงครึ่งนะครับ ก็ ภารกิจตามหารถแท็กซี่ครับนี่ เราลงมาแล้วครับเราก็จะไปจับคิวนะครับ จับคิวเพื่อที่จะรอรถแท็กซี่มารับนั่นเองนะครับ หลังจากที่เราออกมาจากห้องผู้โดยสารนะครับ ออกมาที่เรียบร้อยแล้วนี่ เราจะเข้าไปจับนะครับไปจับคิว นะครับนี่คือห้องพัก ห้องรอผู้โดยสารนะครับ ถึง รถแท็กซี่ครับที่จะเอาตั๋วนะครับ ยังครับขอบคุณครับ รอเรียกคิว เราได้หนึ่งร้อยเจ็ด
เชิญหมายเลขหกเก้าแปดที่ช่องหนึ่งค่ะ เชิญหมายเลขหกเก้าเก้าที่
หกเก้าเก้าเราอีกสอง คิวที่สองนะครับ ก็ถามว่าสะดวกไหมมาที่ สนามบินดอนเมืองผมว่าสะดวกครับ สะดวกที่ที่เราเดินทางนะครับเราลงสนามบินนะครับเราเดินทางจากร้อยเอ็ดแล้วก็มาลงที่สนามบินนะครับพอลงที่สนามบินเสร็จแล้วนะครับเราก็มาเอาตั๋วแท็กซี่นะครับนี่เขาเรียกแล้วนะครับเจอที่หน้านะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่มาจากร้อยเอ็ดนะครับมาสนามบินดอนดอนเมืองนะครับเจอที่หน้าครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ